วัสดีเอ้ยสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับเป็นยังไงในช่อง ไม่ ตอนนี้เรามาอยู่กันในด่าน อะไรเดียด่านไทย Scary Story นำโดยคนไทย
อะไรนะ
อืมโอเค เอาละเราจะเล่นอะไร Glass Ghost ผีถ้วยแก้ว แล้วก็อะไรเนี่ย Horror Myth Horror Myth คืออะไร โอ้ ไม่รู้อะเอาแล้วนี่คืออะไร The Jinn มาลองดูกันดีกว่า เรื่องราวก็คือเจอขโมยคนหนึ่ง ขโมยเขาได้ตังค์มาเพียบเลยได้มาจากธนาคารร้างๆนะ เอ๊ะแค่ธนาคารร้างๆแน่นอนว่าต้องมีอยู่แล้วอ่ะไปกัน
ค้นค้นถ้าจะค้นหาตัวเอง
และอยู่ดีๆว่า รู้ไหมฉันที่ฉันได้มาเยอะเลย มันมันก็ได้เอามาจ่ายเจ้าหนี้ และเจ้าหนี้มันก็บอกว่า โอ้โหเดี๋ยวขอดูหน่อยสิ มีถุงตังค์เท่าไหร่
มันเขาบอกว่าให้แนะนำให้
เอา
ฟังคลิป
นี่ไง มีเยอะเลย ฮะเนี่ยบอกว่าจะมีเยอะตรงไหนอ่ะ มันพังแล้วเนี่ย
ของอันนั้น
และเขาก็ได้เห็นสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า อึหมาตัวใหญ่ เฮ้ยนี่มันอึหมาตัวใหญ่นี่นะมันคืออะไรอ่ะเพื่อน เออฉันก็สงสัยเหมือนกันอ่ะ เออ
อืม
ย่าใครว่าจะว่าอึหมาอ้าไม่นะเพื่อนได้ตายแล้วฉันไม่ช่วยได้หรอบ๊ายบายไปเพื่อนเร็ว
เอาบราวนี่
เย้ยไปละ
ต้นหลิวไงต้นหลิวกับ
ย่าฉันตายด้วยเลย
เราอยู่
บอกแล้วเพื่อนไอ้เพื่อนเร็ว บอกแล้วจะต้องโดน
เรามีแป้งมีอะไร
และมันก็ได้วิ่งไล่ตาม อยู่เดี๋ยวนี้นายอย่าทำตามฉันเลย ฉันไม่อร่อยหรอกกินไป กินไปกับฉันไปอ่ะมันไม่อร่อยหรอก แต่แกด่าฉันว่าขี้หมาแห้งแค่นี้เองต้องตาย ไม่อยากตายโดไปละ
ก็ลองฟังอีก
จ้าเอ้ยออกไปจากฉัน ไม่มันกำลังจะเหยียบเท้าแล้วเยาเยาเท้าเหม็นๆมาหามาใส่ฉันฉันเป็นหมาอำนาจเอ้ยอย่ามา
พูดยังหาตัวเองให้เจอแล้วก็
ตัวนี่แน่พื้นถนนแตกเลยเฮ้ยทางนี้มันทางตัน ทางตันแล้วเหรอมีประตูอยู่นะเย้ยดีแล้ว ไอ้เป็ดมันกำลังตามฉันแล้ว แล้วฉันดีดีใครก็ได้ช่วยด้วยแถวๆนี้ไม่มีใครเลยโลกโจร
แพงกว่านี้นะ
คือคืออะไรอะ what the ตื่น <laughs> ยูพูดคำหยาบทำไมเนี่ย โอ้โหเออฉันตายแล้ว ฉันตายเพราะไอ้เสาไฟฟ้าคนเดียวเลยเออบอกแล้วแกต้องตายเออบายไม่อ่ะแล้วก็แล้วก็จบเหรอ โอเค โอเคท่านผู้ชมครับ โอเค โอเค reset แป๊บอู้มีใครบ้างเนี่ย ก็มีอยู่หลายคนนะครับเอาท่านผู้ชมยังไงต่อ อ่า แล้วก็ แล้วก็เลื่อนหน้าจอไม่ได้ แบบนี้ โอ๊ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วท่านผู้ชม เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวสอนให้รู้ว่า คนที่เป็นคน โอ้ มาด่านต่อไปกัน มันลงโจรยัง โอเค ว่าว่ารู้ไหมคือตอนนี้เราเรามาอยู่กันที่ไทยไทยไทยโบราณอ๋อเหรอ โอเค ได้เยี่ยม โอเคเอาไปไปไหนต่อ ชึบเป็นไงบ้าง ว้าวรู้สึกว่านายจะมีไอเดียที่ดีมากเลยนะเพื่อนใช่ดูแล้ว ไม่มีปัญหาโอเคเราไปกันพวกเราจะไปล่าท้าผีนะ มาถึงบ้านไทยแล้วนี่ไงบ้านไทยบ้านไทยมีอะไรบ้างอะอ้าวทางตันเดี๋ยวเว้ย ไปไปไปกัน อ่ะอ๋อดูดูสิดูสิพวกเราเข้ามาอยู่ในบ้านไทยกันแล้วตอนนี้มันมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างเนี่ยเข้าไปทางนี้ เอาล่ะตอนนี้พวกเราก็ไปดูอะไรบางอย่างกันจะดูอะไรอ่ะเอ้ย เอาล่ะโอ้มันมันมันว้าโอ้เดี๋ยวตืด นายคือใครอ่ะ ฉันก็คือผีนางรำตัวเล็กๆตัวหนึ่งอ่ะไอผีกำลังนางรำกระจอกเอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็มีลมป๊าบเว้ยมันเกิดอะไรขึ้นเพื่อน อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น มันเกิดมันเกิดอะไรเพื่อนอ่ะเพื่อนไม่รู้ไปก่อนละบ๊ายบายฉันไม่อยากยุ่งด้วย อ่าพวกเราต้องหนีแล้ว อย่าหนีไปดิจ้า อย่าหนีไปดิจ้าให้ให้ฉันมาตบตูดหน่อยเฮ้ยมาตบตูดทำไมลามก จริงๆเลย นะตัวโซดาเยโยดิลิกาเซ็ตเอาละเดี๋ยวนี้ชุบอะไรเกิดอะไรขึ้นอะเพื่อนฉันก็ไม่รู้เหมือนกันมันทำอะไรอะ อ่ะโอ้มันก็แค่ลอยไปบนฟ้าแบบนี้เดียวเดียวนะ เอามันหายไปไหนแล้วอ่ะ ผมขยับหน้าจอไม่ได้นะครับโอ้มันดูมันเริ่มจะขึ้นสูงขึ้นมาแล้วนะเพื่อน อ้า มีเอฟเฟกต์ด้วย แล้วใครตาย
ร้านไหนนะ
เป็นเอฟเฟกต์เลือดนะครับท่านผู้ชม และ ต่อมาได้มีตำรวจเข้ามา ตำรวจสีฟ้าแล้วก็ตำรวจนี้ ยังไงบ้างตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับคุณตำรวจอ๋อตอนนี้มีขี้หมาแห้งอยู่ข้างใต้น้ำนะต้องกำจัดเดี๋ยวนี้โอเคได้เลย ได้รับทราบ
อืมอืมแล้วโตจะได้คือโตอยู่หน้าบ้าน
พบศพสองรายเป็นขี้หมาแห้งนะ
พี่จะบอก ส่งเน็ต
โอเคเอาละพวกเราเจอศพสองคน สองคนเป็นขี้หมาแห้งนะพวกเราต้องไปกำจัดขี้หมาแห้งเดี๋ยวนี้ เอาละเรื่องราวนี้ก็ได้จบลง สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วผมก็มีเรื่องเล่าหนึ่งที่จะมาบอกนะครับ ก็คือ ท่านผู้ชมครับ รู้ไหมที่ผมไม่มีผองเพื่อนมาเล่นด้วยก็เพราะอะไรรู้ไหมครับท่านผู้ชมก็เพราะว่ามันเป็นก็เพราะว่าเออพี่ คิริโตะกับ กับ กับพี่แมทธิวกำลังทะเลาะกันแบบทะเลาะวิวาทเพื่อความอยากกันอยู่นะครับ อย่าลืมให้กำลังใจแล้วก็ไปตายกันให้หมดนะครับท่านผู้ชม บ๊ายบายโอ้นี่มันศพคนนี่นาบ๊ายบาย